สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับเอาวันนี้มาตามโค้งสุดท้ายก็ว่าได้พี่น้องหรือว่าเป็นจังใดคือบ่ทันได้โค้งสุดท้ายบ่เนาะสำหรับเจ๊เหงียมงวดที่ผ่านมาผีมาบอกคนว่าเนาะผีมากระซิบว่าเจ้าสิถือเลขหลักแสนก็คือเจ็ดสองตรงๆเลยงวดที่ผ่านมาเนาะแต่ว่างวดนี้มาจัดงานเลี้ยงอยู่บ้านอีกพี่น้องผีเขาเว้ากระซิบให้เพิ่นฟังมาถือกระดาษตัวที่เพิ่นถือมายื่นให้เจ้าถือคักเจ้าถือเนี่ยเจ้าถือเป็นล้านงวดนี้พี่น้องจัดงานเลี้ยงเต็มบ้านเลยคนเต็มบ้านเลยเด้อพี่น้องเด้อเอามือนี้เป็นจังไดมีความคืบหน้าอิหยังบ่อย่าพลาดเพิ่นจะฟันให้บ่พี่น้องสามตัวใครอยากรู้ใครอยากได้โชคได้หมานใครอยากปลดหนี้ครับรอติดตามคลิปนี้ครับทุกท่านครับผมเอา เอฟ ซี โอ้ยโทรหากันมาเนื่องเทิงเถิดอ่าเป็นตั้งแต่ตามให้แน่โค้งสุดท้ายอ่าอยากรู้จักฮอดว่าซื้อตัวไหนผู้นี้อยู่ดิฮะเพิ่นซื้อลอตเตอรี่เพิ่นซื้อตัวไหนแน่ข้อยสิไปซื้อน้ำเพิ่นว่าซั่นอยากถือเลขน้ำเพิ่นว่าซั่นพี่น้องอ่าอยากถือข้อหกตัวพุ่นพะนะบัดสิว่าโอ้ยเป็นจังไดเจ้ฝันอีกบ่ฝันอีกไหม
ก็ยังโตเก่าอยู่นะจ้ะ
เออยังตัวเดิม
จ้ะ
อ่าเพิ่มเติมขึ้นไปซื้อซ้ำแม่นบ่อ่ะได้จักใบแล้วเจ้พ่อสิบพ่อเศร้าไป
<laughs> ได้หลายใบแล้วจ้ะ
อ่ะโอ้ได้หลายใบแล้ว
จ้ะ
เอาทวนนี่เจ้ทวน
เกินงบแล้ว
ฮะ
<laughs> เกินงบแล้วงวดนี้
โอ้เกินงบแล้วโอ
<laughs> จ้ะ
้งวดก่อนหน้านั้นพี่น้องขายงวดทุ่มเพิ่นว่าขายงวดน้อยซื้อเรียกก็เออว่าธรรมดาดิอ่างวดนี้เกินงบแล้วถือมาว่าหันหมดงบเลยสิซื้อจนหมดเลยติเจ้เอามันทำไม
จ้ะ ซื้อ
เออเออมันเป็นความหวังเนาะหาได้โชคได้หมานเนาะ
จ้ะ
อ่า เพราะว่าเพิ่นฝันดีพี่น้องเพิ่นฝันดีว่าหันกับโอ้ยฝันเจ็ดสองเลย อ่า บ้านเลขที่ตรงๆเลยเจ็ดสองบริการจักเม็ดอ่า อ่าทวนความฝันให้ฟังอีกครั้งเจ๊ทวนความฝันที่เพิ่นมาทักท้วงว่าเงินล้านสิได้เงินล้านจะได้งวดนี้สิได้
อ๋อไอ้ฝันมาจัดงานเลี้ยงจ้ะ
อ่าเจ๊เจ๊เจ๊เงียมนี่จัดงานเลี้ยง
จ้ะ
อ่า
ฝันว่าจัดงานเลี้ยงกับเจ้ามันก็เลยมีคนมาผู้หญิงคนหนึ่งเพิ่นมาเพิ่นเรียนมาบอก
อ่าเป็นผู้หญิง
จ้ะเพิ่นเรียนมาบอกว่าเงียบเงียบมาซั่นมึงถูกเลข
อ่ะ อ่ะ
มึงถูกเลขคือถูกเลขหลายแท้ว่าซั่นงวดนี้แม่ว่าซั่น
อ่าที่ ว้าดงวดหนึ่งกุมภานี่บ่เจ๊
ก็เลย จ้ะ
อืม
เลยว่าเอ้าฮอดมื้อเลขออกแล้วบ่
เออ
เพิ่นว่ามันออกแล้วว่าซั่น
อ่ะ
ก็เลยว่าถูกตัวใดถามเพิ่น
ครับผม
เพิ่นก็เลยว่าผู้หนึ่งบอกว่าถูกหกหนึ่งผู้หนึ่งบอกว่าหนึ่งหก
อ่ะคนหนึ่ง
ก็เลยว่า
คนหนึ่งบอกว่าหกหนึ่งอีกคนหนึ่งบอกว่าหนึ่งหก
จ้ะ หนึ่งหก
ครับ
จ้ะ
อืม
ถูกต้องหลายล้านเพราะว่าว้าวคือถูกซื้อคักซื้อแน่แท้ถูกต้องหลายล้านว่าซั่น
เออเลขสองตัวถือหลายล้านเตี้ย
เลี้ยงจ้ะเลี้ยงคนมันคือเลี้ยง
อ่ะ
มึงถือเลขยามใดมึงคือเลี้ยงแตะคนแท้ว่าซั่นมึงคือบ่เอาเงินไปทำบุญนะว่า
โอ
ทำบุญจักแสนแหน่ว่าซั่น
้ เออ
ทำบุญแบบใดล่ะเพิ่นว่าไปทำนำวัดจักแสนแหน่ว่าซั่น
เออไปสร้างโบสถ์สร้างศาลาซอยเพิ่นแหน่เป็นหยังติ
ออกผู้เดียวมึงเด้อว่าซั่นว่าแล้วว่ามึงออกผู้เดียวมึงเลยเด้อว่าซั่น
ออกผู้เดียวเลยเงินนี่ติ
จะ
โอ
ไปสร้างวัด้ไปทำบุญแล้วว่าไปทำบุญออกผู้เดียวมึงเลยเด้อแสนนึงว่าซั่น
เออปาดตัวเป็นเจ้าภาพได้ตัวนี้
แล้วว่านั่นถูกหลายปานนั้นว่าซั่น
อ่า
ก็เลยว่าคือว่าท่านซื้ออยู่ถูกตอนใดเพิ่นเลยเอาบิลมาให้เบิ่ง
อ่า
นี่บ่เชื่อมึงซื้อแล้วนี่ว่าซั่น
โอ้
แต่ว่าในบิลนั้นก็มีหนึ่งหกหกหนึ่ง
อ่ามีทั้งหนึ่งหกมีทั้งหกหนึ่งเนาะเจ๊เนาะ
จ้ะ
เห็นชัดเจนเลยเลขเนาะ
มันเป็นไอ้จ้ะ
อืม
เห็นสองตัวมันก็เลยว่าป๊าดคือไปซื้อตอนใดเพิ่นแต่ว่าเพิ่นก็ว่าถูกแล้ว
อ่าครับ
เพิ่นว่าถูกแล้วล่ะ
โอ้
ตอนนี้ก็ฝันกับขึ้นรุ่นมากกับฝันว่าจัดงานเลี้ยงอีก
อ่า
งานเลี้ยงเลี้ยงขึ้นเลี้ยงขึ้นก็เลยเอาเอาไปซื้อ
อ่า เอาไป
<laughs> ก็เลยไปซื้อซื้อบ้านเลขที่นั่นล่ะ
อ่า
ซื้อเก้าห้าจ้ะ
บ้านเลขที่เก้าสิบห้า
จ้ะซื้อเก้าห้าห้าเก้า
อ่า อ่า
กับหกหนึ่งหนึ่งหก
ครับผมเก้าห้าห้าเก้างวดนั้นก็ว่าฝันว่าได้กินเลี้ยงอยู่บ้านเนาะ
จ้ะ จ้ะ
อ่าก็ออกเก้าห้าเนาะเจ๊เนาะ
จ้ะ
อ่าก็ออกเพิ่งออกไปแล้วพี่น้องเด้อเก้าห้าเพิ่นก็ฝันว่าจัดโต๊ะกินเลี้ยงอยู่อยู่งานอยู่บ้านนั่นแหละเพิ่นเลยอ่านบ้านเลขที่เพิ่นออกตรงๆเลยอ่างวดนี้ก็เลยฝันยามใดกินจัดเลี้ยงตะคนอยู่บ้านเต็มหลายมื้อหลายคืน
จ้ะ
อ่าต้นไปเอ่อต้นสายปลายเหตุพี่น้องบ้านเลขที่ย้ำอีกครั้งหนึ่งเจ๊
บ้านเลขที่เก้าสิบห้าหมู่สิบสี่
อ้าวสิบสี่นี่มีอันนั้นบ่เจ๊หรือว่าทั้งใด
อันนี้ก็จ้ะ
สิบสี่นี่คือบ่
แต่ว่าสิบสี่นี่มันอันละเด้จ้ะ
ฮะอันแล้วติ
สิบสี่นี่มันอัน
อ้าว
แต่
เต็มแล้วติ
เพราะว่ามันมันชนกับกระเจ้าเสือนมันบ้านเล่นไทย
โอ้เลขดังอันตามปฏิทินเฮาโอ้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 เอาห้าบ้านเลขที่ห้าสิบเก้าหมู่สิบสี่
จ้ะ จ้ะ
อ่าเอาพี่น้องหมู่สิบสี่
แต่ว่าเก้าหาก็เริ่มอันแล้ว
เก้าหาก็เริ่มดังแล้วดังย้อนเจ้นี่ละเพิ่นว่าเออเจ้อักเอาผู้เดียวซื้อเท่าไรก็บ่พอว่าซั่นอ่าหมู่สิบสี่แต่จะลืมพร้อมเนาะเจ้เนาะหาหาเพื่อเพื่อเพิ่นได้โชคได้หมานำเนาะอ่า
จ้ะ
อ่าผู้ใดผู้ใดมักชอบตัวนี้แต่ว่าคือเพิ่นกินเลี้ยงเลี้ยงแล้วเลี้ยงอีกอยู่อันบ้านเลขที่เพิ่นหมู่สิบสี่อืมอืมอ่าต่อสิบสี่นี่ซื้อบ่ได้แล้วอ่าเฮ้ยเป็นตัวกันซะพี่น้องอ่าแต่ว่าในกระดาษที่เขาอ่าในฝันน่ะเจเห็นเลขหนึ่งหกกับหกหนึ่ง
จ้ะ หนึ่งหกหกหนึ่ง
อ่า
เห็นตัวกลับมันนั่นล่ะ
อ่าอืม
เห็นคู่เดียวเต้า <laughs> มันเป็นเลขกลับเนาะ
อ่าบ่ได้กลับเป็นเก้าตัวเจ
<laughs> มันหลายตัว
<laughs> เพิ่นสิหลายเนาะอ่าเพราะว่าเพิ่นจะเอาหน่อยๆแข็งๆนี่พี่น้องเพิ่นบ่ได้เอาหลายเด้ถือกระถือเด้เพิ่นเป็นจังซั่นเนาะเออแล้วก็บ่ฝันแม่นบ่ครับบ่ฝันอีกแล้วแม่นบ่
ไอ้มันก็ฝันอยู่แต่ว่าเมื่อคืนนี่ก็ฝันอยู่แต่ว่าบ่รู้ว่ามันสิเข้าหรือบ่เข้าเพราะว่า
อ่ะ
แต่ว่าก็จัดงานเลี้ยง
อ่ะ
จัดงานเลี้ยงหมู่มามีแต่หมู่รุ่นเจ้าของนะจ๊ะ
อ่าเพื่อนรุ่นเดียวกันเอ่อเลี้ยงรุ่นบ่
จัดเลี้ยง เลี้ยงรุ่น
อืม
จ้ะจัดงานเลี้ยงรุ่น
อ่า
งานเลี้ยงมีโต๊ะจีนโต๊ะหยัง
อ่ะอยู่บ้านคือเก่า
บัดนี้ ไอ้น่ะมันบ่แม่นมันมันบ่แม่นบ้านแต่มันบ่แม่นบ้านหลังนี้แต่ว่าความรู้สึกในฝันนั่นก็เป็นบ้านเจ้าของอยู่แต่ว่ามันหลังใหญ่
โอ้มันหลังไงก็เก่า
จ้ะมันมันมันหลังใหญ่
อ่า
ใหญ่ใหญ่จะบอกว่าจั่งใด
อ่า
มันใหญ่แบบว่ามันเป็นคือจั่งห้างไปเลยจั่งซี้แหมจ้ะ
โอ้โธ่อ่า
คือจั่งห้างจั่งโรงแรมเป็น้
โอ
มีพื้นที่กว้างแบบ อันนี้เลี้ยงเลี้ยงโต๊ะจีนเขา
อ่าโอ้
บัดนี้ก็เลยมีคน มีคนผู้หนึ่งถือป้ายมาเขาเจ้าถือป้ายมานั่นเลขอยู่ป้ายนั่นมันมีสี่หนึ่งแล้วก็ไอ้เขาเอิ้นตัวอิหยังไอ้ขีดทางใต้ <laughs> แล้วก็เป็นหกหนึ่งถือป้ายมาให้
เออเอา
แต่ว่าในมันมันก็โตเดียวกันล่ะ
อ่ะ
เนาะ
โอ้เขา
หกมันก็หกหนึ่งอยู่
ในงานเลี้ยงมีคนยกป้าย
จ้ะยกป้ายเขายกป้ายมาให้
อ่าอ่าตัวเทิงๆเขาเจ้าเขียนสี่หนึ่งบ่
ไอ้ทั้งหน้าทั้งหน้าสี่หนึ่ง
อ่ะ
แล้วมันเอเป็นตัวขีดอยู่ข้างไอ้หมังเลขหนึ่งนั่นขีดแล้วก็มีหกหนึ่ง
อ่ะ โอ้ อ่ะ
คันคันถ้าว่าเป็นจำนวนจำนวนเงินสองพันสี่พันจังสี่ไอ้มันก็คือจังไปขีดอยู่หมังเลขหนึ่งจังซี่นะจ๊ะเลขสี่ตัว
อ่ะโอ้เอาก็สี่หนึ่งหกหนึ่งคือเก่าเนาะเจ๊เนาะ
จ้ะ
อ่าก็แสดงว่าถือว่าไม่ย่ำเลยละอ่าสี่หนึ่งก็เกือบนั่นโอ้เขาเจ้าสู้ไปให้สี่หนึ่งความตีทั้งสี่หนึ่งทั้งหกหนึ่งตี
จ้ะ
เอาประมาณนี้เนาะเจ๊เนาะ
จ้ะ
เอาขอบคุณเจ๊หลายๆครับผม
จ้ะ
เพื่อได้โชคได้
สวัสดีจ้ะ
ครับสวัสดีครับอ่าเพื่อได้โชคได้มานำกันพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าอ่าเพื่อได้โชคได้มันด้วยกันเดี๋ยวจะอ่าชู้ให้พี่น้องอ้าวแคปหน้าจอเอาพี่น้องเนาะโค้งสุดท้ายเจ๊เหงียมครับผมเนาะเขาเจ้ามาชู้ป้ายหนึ่งสี่กับหนึ่งหกหาได้ก็หาหาไม่ได้ก็ต้องหาเนาะตัวน้อยๆหนึ่งสี่พี่น้องบ้านเลขที่เพิ่นเก้าสิบห้าทับสิบสี่ครับอ่ะแคปหน้าจอพี่น้องเด้อฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุมทุกคนครับผม